มูอิจิโร่เสาหลักหมอกผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดตัวละครที่คุณนั้นจะเกลียดเขาไม่ลงก็สำหรับตัวละครอย่างโทคิโทมูอิจิโร่นะครับเชื่อได้เลยแหละครับว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่คุณเห็นแวบแรกนะครับกับนิสัยแรกๆเลยเนี่ยก็คงจะเหม็นขี้หน้านะครับไอ้หนูคนนี้ซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าดูเป็นคนหยิ่งๆนะครับตามสไตล์เสาหลักเลยนะครับแต่นะครับตัวละครตัวนี้นะครับบอกเลยแหละครับว่าฝีมือความสามารถนั้นอยู่ในระดับนะครับที่ไม่ธรรมดาของจริงเพราะการที่มูอิจิโร่นั้นนะครับได้เป็นเสาหลักนะครับตอนอายุเพียงแค่ 14 ปีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่การันตีได้เลยแหละว่าไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือพรสวรรค์นะครับของมูอิจิโร่นั้นนะครับมันทะลุประหลอดไปแล้วนะครับก็คือเป็นตัวเทพตัวตึงละกันในเรื่องดาบพิฆาตอสูรอีกทั้งสายเลือดของเขานั้นนะครับเป็นสายเลือดที่สืบทอดต่อมานะครับจากผู้ที่มีปราณเริ่มต้นนะครับอย่างปราณตะวันด้วยเรียกได้ว่านะครับแหมองค์ประกอบครบองค์ประชุมจริงๆนะครับความสามารถดีกรีต่างๆและวันนี้ผมเลยจะมาพูดถึงความเทพนะครับของมูอิจิโร่กันนะครับแต่ต้องขอเตือนก่อนแล้วกันนะครับว่าเนื้อหาบางส่วนเนี่ยอาจจะมี spoil นะครับในส่วนของมังงะนะครับก็ด้วยความที่ว่าต้องพูดถึงความเทพใช่ไหมมันจะมีความเทพนะครับที่มูอิจิโร่นั้นนะครับมีความสำคัญต่อเรื่องมากๆวันนี้ก็เลยต้องขอบอกก่อนแล้วกันแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจัดเต็มก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยให้ช่องของผมนั้นสามารถพุ่งทะยานไป1ล้าน sub ให้ได้สำหรับโทคิโทมูอิจิโร่นั้นนะครับเป็นเสาหลักหมอกนะครับแล้วก็เป็นเสาหลักนะครับที่อายุน้อยที่สุดในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นด้วยความน่ารัก cute ๆและกันนะครับของมูอิจิโร่นั้นนะครับมีส่วนสูงเพียงแค่ 160 เซนติเมตรน้ำหนักนะครับ56 กิโลกรัมนะครับโดยมูอิจิโร่นั้นนะครับมีสายเลือดนะครับที่สืบต่อมานะครับจากนักดาบนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเท่าที่โลกดาบพิฆาตอสูรนั้นเคยมีอย่างโยริอิจินะครับใช่นะครับที่เคยสร้างความหวาดกลัวสุดๆเลยนะครับให้กับมุซันนะครับและนะครับยังมีสายเลือดสืบทอดมานะครับต่อจากอสูรข้างขึ้นที่ 1 ด้วยอย่างโคคุชิโบนะครับโหเรียกได้ว่าดีกรีนะครับของมูอิจิโร่นั้นโคตรจะโหดเลยล่ะและความโหดของมูอิจิโร่นั้นนะครับมันไม่ได้หยุดแค่เท่านี้นะเพราะว่านะครับมูอิจิโร่นั้นเข้าหน่วยพิฆาตอสูรนะครับมาได้เพียงแค่ 2 เดือนแต่ปรากฏว่าสามารถก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักได้เลยนะครับซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นอะไรที่แบบเร็วมากๆเลยเพราะปกติแล้วเนี่ยคนที่จะเป็นเสาหลักได้นั้นนะครับต่อให้คุณจะเก่งระดับไหนก็เถอะเก่งแบบเก่งสุดๆนะเข้าหน่วยพิฆาตอสูรมานะครับเอาแบบเร็วๆเลยปกติแล้วเนี่ย2ปีเลยนะครับกว่านะครับจะได้เป็นเสาหลักนะครับอันนี้คือระดับที่มันเร็วแล้วนะแต่ปรากฏว่ามูจิโร่นั้นนะครับใช้เวลาเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นนะครับอันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นการดีกรีได้อย่างดีเลยแหละว่ามูจิโร่นั้นนะครับมีพรสวรรค์สูงมากๆเลยใช้เวลาไม่นานเพียงแค่ 2 เดือนก็สามารถก้าวขึ้นได้เป็นเสาหลักได้ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรซึ่งจริงๆแล้วนะครับบุคลิกนิ่งๆที่ไม่สนโลกสนอะไรเลยนะครับของมูจิโร่นั้นเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปนะโอเคมองจากคนภายนอกนะครับไอเด็กนี่เนี่ยมันหยิ่งซะเหลือเกินคิดว่าตนเองนั้นเนี่ยเป็นเสาหลักได้ทั้งที่อายุน้อยหรือไงถึงหยิ่งขนาดนี้ แต่มันมีที่มาที่ไปของมันนะครับถ้าเราลองย้อนกลับไปเดิมทีแล้วนะครับสมัยที่มูจิโร่นั้นยังไม่ได้เป็นเสาหลักนะครับยังเป็นเด็กน้อยธรรมดานะครับเขานั้นเป็นเด็กที่ร่าเริงมากๆเลยคือบุคลิกนิสัยต่างจากทุกวันนี้เลยนะครับแต่นะครับหลังจากที่เขานั้นสูญเสียพี่ชายของตนเองไปสูญเสียครอบครัวของตัวเองไปหลังจากนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างของเขานั้นก็เปลี่ยนไปนะครับด้วยอาการช็อกในตอนนั้นแหละที่สูญเสียพี่ชายของตนเองจึงทำให้เขานั้นนะครับหลงลืมนะครับหรือง่ายๆนะครับความจำเสื่อมนะครับไม่สามารถจำได้ว่าในอดีตนั้นเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างมันก็เลยเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมมูอิจิโร่นั้นจึงเหม่อลอยเสมอเลยนะครับเพราะว่าเขานั้นนะครับไม่มีความทรงจำในอดีตนะครับก็ feel แบบว่าล่องลอยไปจริงๆเนี่ยถ้าเรามาลองดูเหตุผลตรงเนี้ยจะเห็นได้เลยแหละครับว่ามูอิจิโร่นั้นมีชีวิตนะครับที่น่าสงสารมากๆเลยนะครับคือน้องเขาไม่ได้หยิ่งนะครับเพียงแค่ว่าหน้าตามันจะดูหยิ่งๆไงคนนั้นก็เลยไปตีนะครับว่าไอ้นี่เป็นเด็กที่หยิ่งซะเหลือเกินจริงๆชีวิตของเขานั้นนับได้ว่าน่าสงสารสุดๆซึ่งถ้าพูดถึงความเทพของมูจิโร่นั้นนะครับถึงแม้ว่าเขานั้นนะครับจะมีสายเลือดนะครับสืบต่อมานะครับจากผู้ใช้ปราณตะวันนะครับหรือนะครับปราณจันทราก็ตามทีเถอะแต่เขานั้นนะครับก็ไม่สามารถใช้ปราณแรกเริ่มอย่างปราณตะวันได้นะครับจนก่อกำเนิดนะครับเป็นปราณหมอกของตนเองซึ่งปราณนี้นะครับก็มีเทคนิคความสามารถที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับอีกทั้งนะครับด้วยความที่ตนเองนั้นมีพรสวรรค์นะครับยังสามารถเปิดปราณได้ด้วยนะครับปราณที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือปราณนะครับที่อยู่ตามร่างกายไม่ใช่ปราณตะวันปราณอะไรนะครับก็คือเปิดปราณได้ซึ่งการเปิดปราณได้นั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้นะครับบุคคลคนนั้นนะครับเทพขึ้นอย่างทวีคูณเลยซึ่งผมจะอธิบายสั้นๆเข้าใจง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับก่อนจะไปทำคลิปเต็มๆนะครับเพราะเรื่องเปิดปราณเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าพูดได้จัดเต็มเลยก็หลักๆเลยนะครับถ้าเปิดปราณแล้วนะครับเทคนิคความสามารถอะไรต่างๆนั้นก็จะแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นพละกำลังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับจะรุนแรงมากๆและดาบนั้นนะครับก็จะกลายนะครับเป็นดาบนิจิรินสีแดงนะครับซึ่งดาบนิจิรินสีแดงนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่านะครับสีแดงนั้นมันสวยจังเลยนะแต่นะครับพอกลายเป็นดาบสีแดงแล้วนะครับเมื่อฟันอสูรไปนะครับอสูรตนนั้นนะครับก็จะฟื้นฟูร่างกายตนเองนะฮะได้แบบช้ามากๆเลยนะครับก็ feeling แบบว่าปกติอสูรเนี่ยถ้าโดนฟันใช่ไหมก็คือจะสามารถฟื้นฟูร่างกายมาได้แบบรวดเร็วนะแต่นะครับเมื่อโดนดาบนิจิรินสีแดงไปนะครับสีแดงชาตินี่แหละก็จะทำให้นะครับร่างกายนั้นฟื้นฟูได้ช้าลงนะครับแบบช้ามากๆเลยนะครับมันก็เลยจะทำให้นะครับฝั่งอสูรนั้นเสียเปรียบนะครับเมื่อร่างกายตนเองนั้นขาดไปหรือบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่เมื่อฟื้นฟูช้านะครับฝั่งนะครับนักล่าอสูรนั้นก็สามารถนะครับมุ่งตรงไปเพื่อไปตัดคอได้ง่ายนะครับมากกว่าเดิมหรือความสามารถมองได้ทะลุปุโปร่งนะครับก็คือจะเห็นร่างกายของศัตรูนะครับภายในเลยนะครับเมื่อคุณมองได้ทะลุปุโปร่งแล้วก็จะสามารถจับจุดได้แหละครับว่าจะโจมตีตรงไหนของศัตรูนะครับ feel แบบหาจุดอ่อนของศัตรูในการโจมตีซึ่งถือได้ว่าเป็นความสามารถที่โหดเลยนะครับกับเด็กวัยเพียงแค่14 ปีเท่านั้นกลับมาที่เรื่องนิสัยของมูจิโร่ก่อนแล้วกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่ามูจิโร่นั้นมีอดีตที่เลวร้ายใช่ไหมแล้วก็ความจำเสื่อมนะครับก็เลยแบบเป็นเด็กอื่นๆซึนๆแบบนี้แต่ในท้ายที่สุดนะครับเมื่อมาเจอนะครับกับไอ้ต้าความดีนะครับอย่างทันจิโร่ ก็ทำให้นะครับมูจิโร่ในอนาคตนั้นนะครับก็จะกลายเป็นคนที่ห่วงใยคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับก็เราเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมจาก EP ที่7นะครับในซีซั่นที่3นะครับที่มูจิโร่นั้นนะครับเริ่มคิดจะช่วยคนอื่นแล้วนะครับซึ่งอันนี้แหละมันเป็นความแผ่ซ่านออกไปและกันของทันจิโร่นะครับที่แผ่ไปให้มูจิโร่นั่นแหละนะครับว่าจงทำความดีซะนะครับซึ่งเขานั้นนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงตนเองไป ซึ่งอันนี้แหละมันก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยนะครับว่าทำไมนะครับตัวละครอย่างมูจิโร่นะครับพอหลังๆเนี่ยถ้าคุณได้อ่านมังงะหรือตามอนิเมะนั้นนะครับจะรักตัวละครตัวนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวละครอย่างมูจิโร่นั้นนะครับได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะครับในหน่วยพิฆาตอสูรนะครับเพราะคนก็เอ็นดูน้องอะ feeling แบบว่ายังเด็กนะแล้วก็แบบว่าฝีมือดีนะครับมีความแบบว่าจะทำความดีนะครับเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นนะครับเพราะว่ามีทันจิโร่นั้นนะครับคอยเป็นตัวอย่างให้กับตนเอง ก็ feeling จริงๆอ่ะมันก็คือเด็กคนนึงนี่แหละมูจิโร่นะครับแต่ว่าด้วยความแข็งแกร่งด้วยความเก่งของตนเอง ก็ทำให้เขานั้นนะครับขึ้นมาเป็นเสาหลักได้นะครับแล้วก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวเลยนะ ที่จะมีส่วนสำคัญต่อเรื่องในอนาคตมากๆเลยนะครับคือเอาง่ายๆนะครับถ้าไม่มีมูจิโร่เนี่ยบางทีแล้วนะครับเหล่าบรรดาเสาหลักคนอื่นนั้นนะครับก็ยังจะไม่สามารถเปิดปราณได้ด้วยนะ มันเป็นสิ่งหนึ่งละกันที่ทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับถึงความสามารถและกันนะครับที่สามารถไปถึงได้ และเพื่อนๆนะครับคิดยังไงบ้างนะครับกับตัวละครอย่างมูจิโร่ก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับยิ่ง EP 8 ที่ผ่านมานี้เป็นหนึ่ง EP ละกันนะครับที่จะทำให้ทุกคนนั้นรักตัวละครตัวนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอน ผมกล้าฟันธงได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้ว ขอขอบพระคุณครับ